ครับขอสวัสดี ท่านที่กำลัง ชมและฟังอยู่ตอนนี้นะครับผมกับ YouTube Sanit GTS นะครับกับวันนี้ อ่านเองติวเองสอบเอง by Sanit GTS นะครับวันนี้ก็จะ นำ แนวข้อสอบนะครับ มา อ่านนะครับมาศึกษาทำความเข้าใจนะครับผม สำหรับแนวข้อสอบในวันนี้นะครับก็ต้องขอบพระคุณนะครับจาก เพจ Facebook นะครับลูกจ้างชั่วคราวสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะครับที่ ท่านได้ลงไว้ที่หน้าเพจนะครับผม นำมาแชร์ให้กับ คุณครูที่จะสอบครูผู้ช่วยนะครับของสอสทุกท่านได้ ลองทำกันนะครับผมนะครับก็ต้อง ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ แล้วก็ นะครับ แนวข้อสอบนี้นะครับก็มาจาก นะครับข้อสอบของกพ.ด้วยนะครับผมนะครับต้องขอบคุณววิชาการด้วยนะครับผมนะครับ ที่แชร์ข้อสอบดีๆมานะครับ เรามา เริ่มกันเลยนะสำหรับข้อสอบกพ.นะครับ พระราชกฤษฎีกานะครับวิธี การบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีนะครับพ.ศ. 2546นะครับวิชาความรู้และลักษณะการเป็นข้าราชการที่ดีนะครับผมนะครับ ข้อใดคือ การบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีนะครับก็คือ ไม่มีขั้นตอนการปฏิบัติงานเกินความจำเป็น ข้อ2นะครับ ข้อใด เป็นการบริหารราชการเพื่อให้เกิด ประโยชน์สุขนะครับของประชาชนนะครับก็คือการปฏิบัติการ ของส่วนราชการนะครับต้องเป็นไปโดยความซื่อสัตย์สุจริต สามารถตรวจสอบได้ ข้อ3นะครับข้อใดไม่ใช่การบริหารราชการเพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ต่อภารกิจของรัฐนะครับข้อใดไม่ใช่นะครับ ก่อนที่จะพูดถึงว่าข้อใดไม่ใช่นะครับเรามา รู้ข้อใดที่ใช่กันก่อนดีกว่านะครับถ้านอกเหนือจากนั้นก็แสดงว่าไม่ใช่นะครับ การบริหารราชการเพื่อให้เกิดผล สัมฤทธิ์นะครับต่อภารกิจของรัฐนะครับก็คือได้แก่นะครับ ส่วนราชการจะต้อง นะครับจัดให้มีการติดตามและประเมินผลการปฏิบัติตามแผนปฏิบัติราชการนะครับตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่ส่วนราชการกำหนดขึ้นนะครับซึ่งต้องสอดคล้องกับมาตรฐานที่กพร.กำหนด 2นะครับก่อนที่จะดำเนินการตามภารกิจใด ส่วนราชการจะต้องจัดทำ แผนปฏิบัติราชการนะครับไว้ เป็นการล่วงหน้าด้วยนะครับ แล้วก็3นะครับในการ ในกรณีที่นะครับปฏิบัติภารกิจนะครับ หรือปฏิบัติตามแผนปฏิบัติราชการนะครับ เกิดผลกระทบต่อประชาชนนะครับ ให้เป็นหน้าที่ที่ส่วนราชการจะต้องดำเนินการแก้ไขนะครับ แล้วก็ บรรเทาผลกระทบนั้นนะครับ นี่คือการบริหารราชการนะครับ ให้เกิดผลสัมฤทธิ์นะครับ ฉะนั้นนอกเหนือจากนี้ก็คือไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ ฉะนั้นในข้อนี้ก็คือตอบ การปฏิบัติ ภารกิจส่วนราชการจะต้อง เป็นไปด้วยความซื่อสัตย์สุจริตตรวจสอบได้นะครับ และมุ่งให้เกิดประโยชน์สุขแก่ประชาชนทั้ง ในระดับ ประเทศและท้องถิ่นอันนี้ไม่ใช่นะครับ ข้อ 4 การ ปฏิบัติราชการอย่างมีประสิทธิภาพและ เกิดความคุ้มค่าในเชิงภารกิจของรัฐ ให้ส่วนราชการต้องดำเนินการนะครับ ยกเว้นข้อใดนะครับ ยกเว้นข้อใดก็คือ จัดทำ บัญชีต้นทุนนะครับของ งานบริการสาธารณะอันนี้ ไม่ใช่นะครับไม่ต้องดำเนินการนะครับ ในข้อนี้นะครับเป็นหน้าที่ของ กรมบัญชีกลางนะครับ ในการจัดทำบัญชีต้นทุนนะครับ ฉะนั้น ที่เหลือนะครับ การบริหารราชการให้มีประสิทธิภาพก็คือกำหนดเป้าหมายนะครับ แผนการทำงานนะครับ แล้วก็ระยะเวลานะครับ แล้วเสร็จของงานของโครงการ ต่อไป ข้อ 5 นะครับ ข้อใดไม่ใช่สิ่งที่ต้องคำนึงถึงนะครับ ในการปรับปรุงภารกิจของส่วนราชการนะครับ ว่าด้วยภารกิจใดที่มีความจำเป็นหรือสมควรที่จะ ได้ดำเนินการต่อไปหรือไม่นะครับ ข้อใดไม่ใช่ก็คือแผนการบริหารราชการแผ่นดิน อันนี้ ไม่ใช่นะครับ สิ่งที่ต้องคำนึงถึงก็ได้แก่ความคุ้มค่าของภารกิจนะครับ กำลังเงินงบประมาณของประเทศแล้วก็ยุทธศาสตร์ชาติ ต่อไป การประเมินผลการปฏิบัติราชการครับ ให้ส่วนราชการ จัดให้มีคณะผู้ประเมินอิสระ ดำเนินการประเมินผลการปฏิบัติงานราชการของส่วนราชการด้านต่างๆนะครับ ยกเว้นข้อใดก็คือจัดทำแผน งานตาม กฎหมายนี้ ไม่ต้องนะครับ สิ่งที่ต้องทำก็ได้แก่นะครับ ความพึงพอใจของประชาชนผู้รับบริการนะครับ 2 ผลสัมฤทธิ์ของภารกิจนะครับ แล้วก็คุณภาพการให้บริการ ข้อใดไม่ใช่ส่วนราชการตามพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีบริหาร กิจการบ้านเมืองที่ดี พ.ศ. 2546 นะครับ ที่ไม่ใช่ก็คือ องค์กร ปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ใช่นะครับ อันที่ใช่ก็คือนะครับส่วนราชการก็ได้แก่กระทรวงทบวงกรม ที่มาของพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีนะครับ มาจากมาตราใดนะครับของพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินก็คือมาตรา 3/1 นะครับ 3/1 ใครต้องจัดให้มีแผนบริหารราชการแผ่นดินนะครับ ตลอดระยะเวลา การบริหารราชการของคณะองค์จุดของคณะรัฐมนตรีก็คือคณะรัฐมนตรีนั่นเองนะครับ วันนี้ตอบคณะรัฐมนตรีนะครับ มี หน้าที่จัดให้มีแผนบริหารราชการแผ่นดิน ต่อไป ข้อใดมีหน่วยงานใดนะครับ มีหน้าที่นะครับ ร่วมกันพิจารณาการจัดทำแผนนิติบัญญัตินะครับ จัดทำแผนนิติบัญญัติก็คือ สำนักงานเลขาธิการนายกรัฐมนตรี แล้วก็สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา แผนปฏิบัติราชการประจำปีนะครับ ต้องเสนอผู้ใดให้เห็นชอบนะครับ ก็คือคณะรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรี แผนการบริหารราชการแผ่นดินนะครับ เป็นแผนที่นะครับที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ แผนปฏิบัติราชการของส่วนราชการเป็นแผนที่เท่าไหร่นะครับ ปีที่เท่าไหร่ก็คือ นะครับ แผนการบริหารราชการแผ่นดินนะครับ 4 ปี แล้วก็แผนปฏิบัติราชการ แผนปฏิบัติราชการของส่วนราชการก็ 5 ปี ใครมีหน้าที่กำหนดให้จัดทำบัญชีต้นทุนเมื่อกี้เหมือนข้อแรกๆเลยนะครับก็คือกรมบัญชีกลางนะครับ มีหน้าที่จัดทำบัญชีต้นทุนนะครับ ในงานบริการสาธารณะนะครับ กรมบัญชีกลาง ผู้ดูแลเรื่องการเงิน ส่วนราชการนะครับคำนวณรายจ่ายต่อหน่วย ของงานบริการสาธารณะนะครับ แล้วนะครับต้อง รายงานส่วนราชการใดนะครับ ให้ทราบก็คือกรมบัญชีกลาง และก็สำนักงบประมาณและกพร.หน่วยงานใดต้องร่วมกันจัดให้มีการประเมินความคุ้มค่าในการปฏิบัติภารกิจของรัฐที่ ส่วนราชการดำเนินการอยู่นะครับ ก็คือ สำนักงบประมาณและสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ เมื่อส่วนราชการใดได้รับการติดต่อสอบถามเป็นหนังสือจากประชาชนนะครับ ให้เป็นหน้าที่ของส่วนราชการนั้นที่จะต้องตอบคำถามหรือชี้แจงการดำเนินการให้ทราบภายใน 15 วันนะครับ ถ้าประชาชนมีเรื่องสอบถามนะครับ ก็ต้อง ดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน 15 วัน หน่วยงานใดมีหน้าที่กำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการหรือแนวทางในการกระจายอำนาจการตัดสินใจ ความรับผิดชอบระหว่างผู้มอบอำนาจและผู้รับมอบอำนาจ และการลด ขั้นตอนในการปฏิบัติราชการของส่วนราชการ ถือปฏิบัติก็ได้นะครับ หน่วยงานใดก็คือกพร.นะครับกพร.มี นะครับอำนาจหน้าที่ในการกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการหรือแนวทางการกระจายอำนาจการตัดสินใจ ตอนท้ายของพระราชกฤษฎีกานะครับได้ บอกให้ องค์กรบริหารส่วนท้องถิ่นนะครับ จัดทำหลักเกณฑ์การบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดีนะครับ โดยอย่างน้อยนะครับต้องมีหลักเกณฑ์ใดบ้างนะครับ ก็คือ มีทั้ง 3 ข้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการลดขั้นตอนการปฏิบัติงานนะครับ 2. การอำนวยความสะดวกนะครับ แล้วก็ 3. การตอบสนองความต้องการของประชาชนที่สอดคล้องกับบทบัญญัติในหมวด 5 และหมวด 7 นะครับ ต่อไปหน่วยงาน ใดนะครับเป็นผู้กำหนดให้ใช้แพลตฟอร์มดิจิตอลกลางนะครับ ในการให้บริการประชาชนในการติดต่อประสานงานระหว่างหน่วยงานราชการด้วยกันนะก็คือ สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลนะครับ สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลนะครับ ก็เป็นองค์การมหาชนนะครับ ใครเป็นผู้รักษาการนะครับและ รักษาการ ในพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดีพ.ศ. 2546 นะครับก็คือท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ มีผลบังคับใช้วันที่ 10 ตุลาคม 2546 นะครับ อันนี้ก็เป็น แนวข้อสอบนะครับผมกพ.นะครับว่าด้วย พระราชกฤษฎีกาวิธี การบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดีนะครับ ความรู้และลักษณะการเป็นข้าราชการที่ดีนะครับ ต่อไปเรามาดู แนวข้อสอบอีกอันหนึ่งนะครับผมนะครับ ความรู้และลักษณะการเป็นข้าราชการที่ดีเหมือนกันนะครับ ชุดที่2นะครับก็ต้อง ขอบพระคุณนะครับจากเพจ Facebook นะครับลูกจ้างชั่วคราว สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษานะที่มาแชร์ แนวข้อสอบดีๆนะครับ ให้กับพวกเรานะครับผม สำหรับตัวผมนะครับก็ที่ทำคลิปนี้ขึ้นมาเพราะว่า อยากจะอ่านให้ตัวเองฟังนะครับผมนะครับ แล้วก็เปิดฟังบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆนะครับ เหมือน ผมเปิดเพลงฟังครับเปิดเพลง บ่อยๆฟังบ่อยๆ ผมก็ร้องเพลงได้นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ผมฟังบ่อยๆบ่อยๆนะครับ อ่านผ่านตานะครับไป2รอบ3รอบนะครับ แล้วก็ฟังไป 4-5 รอบ 4-5 รอบทุกวันผมก็จำได้นะครับ ก็เป็นเทคนิคของผมนะครับ ใครที่ฟังอยู่ตอนนี้จะเอาไปใช้ก็ยินดีนะครับผม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอบพระคุณ แนวข้อสอบดีๆนะครับ จากเพจ Facebook ลูกจ้างชั่วคราวนะครับ สังกัดสอสนะครับ แล้วก็ววิชาการด้วยนะครับผม มาดูข้อสอบกันเลยนะครับ ชุดที่ 2 ใครเป็นข้าราชการ พลเรือนสามัญ ใครเป็นข้าราชการพลเรือนสามัญนะครับ มีช้อย เลขาธิการนายกรัฐมนตรี รองเลขาธิการคณะรัฐมนตรี รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายปกครองนะครับ ไม่มีข้อถูกเฉลยนะครับ ข้าราชการพลเรือนสามัญก็คือ รองเลขาธิการคณะรัฐมนตรีนะครับ เป็น ข้าราชการพลเรือนสามัญ ผู้ใดไม่ได้เป็นข้าราชการพลเรือนสามัญ นะครับ ก็คือรองเลขานะครับ รองเลขานายกรัฐมนตรีฝ่าย การเมืองนะครับ ในสำนักงานนายกรัฐมนตรีนะครับ อาจจะมี ส่วนราชการที่อยู่ในบังคับบัญชานะครับ ขึ้นตรงต่อนายกรัฐมนตรีนะครับ ซึ่งเราสามารถไปดูได้นะครับ ในกฎหมายฉบับใดก็คือพรบนะครับ ปรับปรุงกระทรวงทบวงกรมพ.ศ. 2545 นะครับ พระราชบัญญัติปรับปรุงกระทรวงทบวงกรมนะครับพ.ศ. 2545 ใครเป็นผู้บังคับบัญชานะครับข้าราชการในสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีนะครับ ผู้บังคับบัญชานะครับข้าราชการในสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีก็คือ เลขาธิการคณะรัฐมนตรีนั่นเอง สำนักเลขาธิการ รัฐมนตรีนะครับมีอำนาจหน้าที่ ตามข้อใดก็คืออำนาจหน้าที่เกี่ยวกับข้าราชการของคณะรัฐมนตรีรัฐสภาและก็ ราชการในพระองค์ ผู้ดำรงตำแหน่งในข้อใดเป็น ข้าราชการพลเรือนสามัญนะครับ ก็ ถูกทุกข้อเลยนะครับว่าจะเป็น ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี รองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ผู้ช่วยปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี เป็นข้าราชการพลเรือนสามัญ ทั้งสิ้นนะครับ ผู้ดำรงตำแหน่งตามข้อใดเป็นผู้บังคับบัญชาข้าราชการในสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ ผู้บังคับบัญชาข้าราชการในสำนักงานปลัดก็คือปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนั่นเอง ใครมีหน้าที่รับผิดชอบควบคุมราชการประจำในสำนักนายกรัฐมนตรี ผู้ที่มีหน้าที่ควบคุมราชการประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็คือปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี หน่วยงานใดนะครับมี หน้าที่เกี่ยวกับ ราชการประจำทั่วไป ของสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ ก็ สำนักปลัด นะครับสำนักงานปลัด สำนักนายกรัฐมนตรีนะครับมีหน้าที่ เกี่ยวกับราชการประจำทั่วไปนะครับ ข้อใดไม่ใช่การจัดระเบียบราชการของกระทรวงนะครับ ไม่ใช่การจัดระเบียบก็คือ สำนักงานเลขานุการรัฐมนตรีไม่ใช่นะครับการจัดระเบียบราชการกระทรวงก็ได้แก่นะครับสำนักงานปลัดนะครับกฎโทษทีกรมนะครับแล้วก็สำนักงานรัฐมนตรีส่วน สำนักงานเลขานุการอันนี้ไม่ใช่นะครับ ส่วนราชการใดนะครับไม่ได้มีฐานะเป็นกรม นะครับก็คือ สำนักงานรัฐมนตรีไม่ได้มีฐานะเป็นกรมนะครับที่เป็นกรมก็ได้แก่นะครับสำนักงานปลัดกระทรวงนะครับทบวง กระทรวงใดมีความจำเป็นต้องมีส่วนราชการเพื่อทำหน้าที่นะครับจัดทำแผนนะครับจัดทำนโยบายและแผนนะครับสามารถขออนุมัติใครเพื่อ จัดตั้งสำนักนโยบายและแผนก็ เสนอแล้วก็อนุมัติโดย ต้องเสนอนะครับแล้วก็ให้คณะรัฐมนตรีอนุมัตินะครับ ในกระทรวงจะตรากฎหมายระดับใดนะครับในการจัดตั้งส่วนราชการเพื่อรับผิดชอบ นะครับภาระหน้าที่ใดโดยเฉพาะซึ่งไม่มีฐานะเป็นกรมแต่มีผู้บังคับบัญชาของส่วนราชการดังกล่าวเป็น อธิบดีนะครับ ก็ต้อง ทำเป็นพระราชกฤษฎีกานะครับพระราชกฤษฎีกานะครับต้องตราเป็น กฎหมายนะครับพระราชกฤษฎีกา การแต่งตั้งคณบดีนะครับใครเป็นผู้ เสนอนะครับนำเสนอนะครับ ก็คือรัฐมนตรีเจ้าสังกัดนะครับรัฐมนตรีเจ้าสังกัดนะครับ ไม่ว่าจะแต่งตั้งคณบดีอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ให้ รัฐมนตรีสังกัดนั้นๆนะครับเป็นผู้ นำเสนอนะครับ การแต่งตั้ง อธิบดีนะครับ ใครเป็นผู้อนุมัติเมื่อเสนอแล้วนะครับรัฐมนตรีเจ้าสังกัดเสนอแล้วนะครับผู้อนุมัติก็คือคณะรัฐมนตรี นะครับ คณะรัฐมนตรี กระทรวงจะตราพระราชกฤษฎี จุดกระทรวงจะตราพระราชกฤษฎีกาจัดตั้งส่วนราชการเพื่อรับผิดชอบภาระหน้าที่ใดโดยเฉพาะโดยไม่มีฐานะเป็นกรมแต่มีผู้บังคับบัญชาในส่วนราชการดังกล่าวเป็นคณบดีก่อนครม.เห็นชอบนะใครต้องส่งร่างให้กับสภาผู้แทนราษฎรนะครับและวุฒิสภาให้ทราบเพื่อทราบก็คือ นายกรัฐมนตรีนะครับต้องส่งร่างนี้ให้กับผู้แทน แล้วก็วุฒิสภานะครับเพื่อให้ทราบนะครับในการตราพระราชกฤษฎีกาในการจัดตั้ง ส่วนราชการ ต่อไป กระทรวงมีกระทรวงใดนะครับมี ผิดจุด กระทรวงมีอำนาจหน้าที่นะครับตามข้อใด นะครับ ไว้ได้กำหนดไว้ในกฎหมายใดนะครับเอาใหม่ กระทรวงมีอำนาจหน้าที่ตามที่กำหนดไว้ในกฎหมายใดนะครับก็คือพรบปรับปรุงกระทรวงทบวงกรมปี 2545 นะครับมีอำนาจ ระบุไว้ในกฎหมายนะครับพรบปรับปรุงกระทรวงทบวงกรมนะครับ อำนาจหน้าที่ต่างๆของกระทรวง ต่อไป ผู้ใด ไม่ได้มีหน้าที่วางแผนและประสาน กิจกรรมให้มีการใช้ทรัพยากรของส่วนราชการต่างๆในกระทรวงร่วมกันนะเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพความคุ้มค่า และบรรลุเป้าหมายของกระทรวง ผู้ที่ไม่มีอำนาจหน้าที่ก็คือนายกรัฐมนตรีนะครับ ใครเป็นผู้บังคับบัญชาข้าราชการในกระทรวงนะครับ ก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงนั่นเองนะครับ อยู่กระทรวงไหนนะครับรัฐมนตรีก็ เป็นผู้บังคับบัญชา ในกระทรวงผู้ใดมี หน้าที่รับผิดชอบในการกำหนดนโยบายเป้าหมายผลสัมฤทธิ์ของงานให้กระทรวงนะครับ ในกระทรวงให้สอดคล้องกับนโยบายที่รัฐมนตรีแถลงต่อรัฐสภาหรือต่อคณะรัฐมนตรี กำหนดหรืออนุมัติ ผู้ที่มีอำนาจหน้าที่กำหนดนโยบาย เป้าหมายก็คือ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงนะครับ ต่อไปมาดูชุดที่ 3 กันนะครับผมนะครับ ความรู้ นะครับ และลักษณะการเป็นข้าราชการที่ดี ใครมีหน้าที่รับผิดชอบควบคุมราชการประจำ ในกระทรวงก็คือ ปลัดกระทรวงนะครับปลัดกระทรวง ถ้า ในกระทรวง รัฐมนตรีเป็น ผู้บังคับข้าราชการ แล้วใครจะเป็นผู้บังคับข้าราชการในส่วนราชการ ในกระทรวงรองจากรัฐมนตรี ถ้าในกระทรวงรัฐมนตรีเป็นผู้บังคับบัญชาข้าราชการ แล้วใครจะเป็นผู้บังคับบัญชารองลงมาใช่ไหมครับจากรัฐมนตรีก็คือปลัดกระทรวงนะครับปลัดกระทรวง ผู้ดำรงตำแหน่งในข้อใดเป็นผู้บังคับบัญชาข้าราชการ ในสำนักงานปลัดกระทรวงก็ ปลัดกระทรวงนั่นเองนะครับ ภายในกระทรวงจะออกกฎหมายระดับใดนะครับกำหนดให้ส่วนราชการ ระดับกรมตั้งแต่2ส่วนราชการขึ้นไปอยู่ภายใต้กลุ่มภารกิจเดียวกันก็ได้นะครับ กฎกระทรวงนะครับต้องออกเป็นกฎกระทรวงนะครับในการ ให้กระทรวงให้หน่วยงาน2หน่วยงานอยู่ภายใต้ภารกิจเดียวกันนะครับต้องออกเป็นกฎกระทรวง ถ้าภายในกระทรวง นะครับมีการจัดตั้งกลุ่มภารกิจหัวหน้ากลุ่มภารกิจ ต้องดำเนินการไม่ต่ำกว่าข้อใดก็คือ ต้องดำรงนะครับต้องดำรงไม่ต่ำกว่าข้อใดก็คือตำแหน่งนะครับต้อง มีตำแหน่งไม่ต่ำกว่าอธิบดีนะครับดำรงตำแหน่งไม่ต่ำกว่า อธิบดี กระทรวงใด มิได้จัดมีกลุ่ม ภารกิจหรือ ปริมาณงานมากนะครับจะ ให้มีรองปลัด เพิ่มขึ้นได้กี่คน2คนนะครับรองปลัดมีได้2คนนะครับถ้าหากว่า มีปริมาณงานมากนะครับ กระทรวงใดมีภารกิจเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็มีความจำเป็นต้องมีรองปลัดกระทรวงมากกว่าที่กำหนดนะครับ ก็คือมากกว่า 2 คนนะครับ ใครมีอำนาจ ร่วมกันนะครับ ในการอนุมัติให้กระทรวงนั้น มีรองปลัดเพิ่มขึ้นนะครับ ใน เป็นกรณีพิเศษก็คือ คณะ กรรมการข้าราชการพลเรือนนะครับ แล้วก็คณะกรรมการพัฒนาระบบ ราชการ ใครเป็นผู้บังคับบัญชาข้าราชการ สำนักงานรัฐมนตรีนะครับ ผู้บังคับบัญชา ข้าราชการสำนักนายกรัฐมนตรีก็คือ เลขานุการรัฐมนตรี